เจ้าพวกมนุษย์ ข้าจะบอกรหัสในการรบ ของดาวฤกษ์ดวงนี้ให้ฟัง ฆ่า แย่งชิงทำลายโลกนี้จะต้องเป็นของเรา <laughs>
ถ้าไม่ดีแน่ละ เล่นทีเผลอกันเหรอ
หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าคะ
หัวหน้า หัวหน้า ในวันรุ่งขึ้นได้จัดพิธีฝังศพให้กับทาชิบานะชินยะ โดยมีหน่วยพิทักษ์โลกมากันทุกคน นาฬิกาเรือนนี้ พี่ให้ผมมา นาฬิกาตายอีกแล้วเหรอน่าโมโหจริงๆเลยยี่ห้อนี้เฮงซวย
งั้น เอาเรื่องนี้ไปใช้ก่อนสิ
เฮ้ย มันจะดีเหรอพี่ขอราคาแพงอย่างนั้นน่ะ
นายไปถึงนักบินนะ ควรจะรู้เวลาที่เที่ยงตรง ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะ
พี่นี่เก่งจริงๆเลยงั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ขอบคุณครับพี่ นาฬิกามันยังเดินเข้ามาเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แต่ชีวิตของพี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลย เจ็บใจที่สุดเลย ไปได้แล้วเจ้าคิงกิรุสจงมาทำลายเขื่อนให้โตเกียวกลายเป็นทะเลไปทั้งเมืองเลย
ช่วยด้วยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
อะไรกันเนี่ยโอ้ยเร็วเข้าแล้ว
อุตส่าห์มาเที่ยวเขื่อน จะมาชมวิวที่เขื่อน
เร็วๆเข้า
เร็วเข้าลูกเร็วเข้า
โอ้
เดี๋ยวก็แบนลงลูก
โอ้ยเร็วๆเข้าสิ
โอ้ อะไรกันเนี่ย มันแข็งแรงจริงๆเลยอ่ะ
อ๋อหัวหน้ากิชิคะนั่นเครื่องบินค่ะ
อะไรนะ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด จะแก้แค้นแทนพี่ฉัน เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดี
เอากี่น้องชายหัวหน้าเนี่ย ท่าทางก็จะพุ่งเข้าชนเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นบ้าจริงๆเดี๋ยวก็ตายก็พอดี
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โนกิอย่าเข้าไป
โนกิ
โนกิ
ฉันมาจากดาวเคราะห์ดวงที่สอง คือดาวเอเมอรัน ทาชิบาน่านาโอกิ เจ้ากับพี่ชาย ช่วยกันปราบพวกมนุษย์ต่างดาวโกนเทีย เราชาวเอเมอรัน ขอมอบอาวุธวิเศษให้กับเจ้า มันเป็นหุ่นที่มีชื่อว่า จัมโบ้เอ หุ่นจัมโบ้เอ เป็นหุ่นที่สร้างโดยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเจ้าต้องใช้ร่างกายของเจ้าทุกส่วนในการบังคับ ส่วนนาฬิกา ที่เจ้าได้มาจากพี่ชายนั้น เมื่อนาฬิกาส่องแสงสีเขียว จะเป็นสัญญาณบอกว่า พวกโกส ปรากฏตัวขึ้น แต่ถ้าเจ้าบังคับเครื่องบินร่อนอยู่ เจ้าก็จะสามารถแปลงร่างเป็นจัมโบ้เอได้ เอาละ เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปได้แล้ว อัศวินคนใหม่ ผู้ที่ทำลายล้างความทะเยอทะยานของพวกโกส จุดที่ควบคุมจัมโบ้เอจะอยู่ตรงดวงตา
อะไรกันเนี่ย เฮ้ เราต้องฝันไปแน่ๆเราต้องฝันไปแน่ๆเลย เครื่องบินเรากำลังจะตกนี่ แล้วเราทำไมถึงไม่
เมื่อนาฬิกาปรากฏแสงสีเขียว ในขณะที่กำลังขับเครื่องบิน เจ้าก็จะแปลงร่างเป็นจัมโบ้เอได้
ดีละ จะได้รู้กันไปเลยว่าเป็นความฝันหรือความจริง จำไฟแปลงร่าง ตอนนี้เรากำลังบังคับจัมโบ้เออยู่ เราได้จัมโบ้เอ มาจากชาวดาวเอเมอรันจริงๆด้วยไม่ผิดแน่เลย ดีละ เราจะได้จัดการกับพวกมนุษย์ต่างดาว อย่าแก้แค้นกับพี่ชายเราได้อีกด้วยดีน่าคราวนี้ เข้ามาเลย ถ้าจัมโบ้พิฆาต เฮ้ยสำเร็จแล้ว ในที่สุดก็แก้แค้นให้พี่ชายเราได้แล้วชโย เจ้าจัมโบ้เอ พวกเราชาวโกส จะไม่ยอมแพ้เพียงแค่นี้หรอกจงจำเอาไว้เจ้าจัมโบ้เอ ฮะเจ็บใจนักงานนี้แพ้พี่ครับ ผมจะสู้ต่อไป ผมจะฆ่าพวกโกสที่ฆ่าพี่ให้หมดเลย พี่คอยดูต่อไปก็แล้วกัน ผมจะจัดการมันแทนพี่ ในครั้งนี้การต่อสู้ระหว่างจัมโบ้เอกับพวกโกส จัมโบ้เอประสบผลสำเร็จจงสู้ต่อไปจัมโบ้เอ
地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲス、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲス。ジャンボジャンボジャンボゲス。